พี่น้อง แอดมินมาย่างห้างก็ 11 โมงจ้ะ ตอนนี้บ่าย 3 กว่า แอดมินก็ยังอยู่ห้างอยู่ <laughs> แอดมินไปนั่งอยู่ในสตาร์บัคเนาะจ้ะ ชาร์จแบต เพราะว่าอยู่งานบ่มีหม่องให้ชาร์จแบตคือทุกที่เนาะจ้ะ แอดมินก็เลยมาสตาร์บัค มาชาร์จแบต พาวเวอร์แบงก์ ชาร์จแบตโทรศัพท์เนาะจ้ะ และแอดมินก็มาตามหายูนิโคล เพื่อที่จะซื้อเสื้อกัน UV เนาะจ้ะ กันแดด เพราะว่าแอดมินบ่ได้เตรียมเสื้อแขนยาวมา เตรียมเสื้อแขนยาวมาแค่ตัวเดียวที่เป็นอาดิดาสที่พ่อๆแม่ๆเห็นแอดมินใส่ทุกมื้อแล้วจ้ะ แต่ตอนนี้แอดมินก็เห็นยูนิโคลแล้ว เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง สิได้ใส่เสื้อกันแดดอีกแล้ว <laughs> แอดมินดำคักจ้ะ แล้วก็ โอ้ บาดนี้ เห็นตุ๊กตาอีหล่าคือเป็นตาฮักแท้พี่น้อง อันนี้เป็นตุ๊กตาหมี อ้าว เฮ้ย เจอแก๊งปลาลูกคอกพี่น้อง มาคนเดียว พี่ป๊อปมาตั้งแต่ 11 โมงแล้ว
กับพี่เปากับครูเอ
ไปไหน
นี่กำลังจะไปมานี่แหละ
อ้าวเหรอ พี่ป๊อปว่าจะไปดูเสื้อกัน UV เนี่ย เนี่ย ไอ้เสื้อกันแดดน่ะ มันมีของยูนิโคลเนี่ย พวกหนูเพิ่งมาเหรอ พี่ป๊อปมาตั้งนานแล้ว ไปชาร์จแบตอยู่สตาร์บัคจนเต็มแล้ว ไปพี่น้อง ย่างพาปลาลูกคอกไปส่งหัวหน้าแก๊งก่อน เดี๋ยวจั่งย่างลงมายูนิโคล <laughs> ต้นน้ำอ่ะ
กำลังจะมา
อ๋อ ต้นน้ำกำลังจะมา
อาจจะมาถึง
แอดมินมาพ้อลูกๆปลาลูกคอก <laughs> แล้วย่างไป
กินข้าวหรือยังครับเนี่ย
พี่ปั๊บกินข้าวแล้ว แล้วก็กินไอ้นี่ขนมปังในสตาร์บัคกับชาเขียว
ไปเฮ็ดงานหมอลำคือสิคิดฮอดบรรยากาศแบบนี้เนาะพี่แม่นบ่
แม่น
เพราะว่า
<laughs> พี่ปั๊บเด้ ป๊าด พี่ปั๊บไปอยู่หมอลำนะ ฮ้อนสิเป็นสิตาย คิดฮอดห้างคือหยัง
ก็เลยมาย่างเลาะ
พอได้มาห้าง ป๊าด พี่ปั๊บมาห้างนี่ว่ามัน 4-5 ชั่วโมงละ <laughs>
มันชินมันหยังเนาะ
มันเย็นไหมจ๊ะพี่น้อง เย็น
อะไร ไหน
อยากได้เครื่อง
นี่ไง มันไม่ลดราคาหรอกลูก ช่วงนี้ เอา พากันอาบน้ำอยู่ไส คือพากันอาบน้ำเร็วแท้
รีสอร์ท
อ๋อ อาบมาแต่พุ้น พี่ป๊อปก็ว่าสิซื้อเสื้อแล้ว พี่ป๊อปก็ค่อยจะไปอาบน้ำ ของชูใจย่างบ่ถ่าไผ ขายาวย่างเจ้าเอาเจ้าเอาจ้ะพี่น้อง <laughs> ชูใจ น้องเอิญกับน้องมานะ สิไปหาครูเอกับพี่อังเปา สั่นเพิ่นว่า แอดมินคิดว่าแอดมินมาก่อนหมู่แล้วจ้ะพี่น้อง แอดมินมาตั้งแต่ <laughs> 10 โมงหรือ 11 โมงนี่ล่ะจ้ะ มาสิงอยู่สตาร์บัค <coughs> ตอนนี้ก็เห็นละ เห็นร้านซื้อเสื้อแล้วจ้ะ เห็นยูนิโคลแล้ว <coughs> แฮ่งถืกแอร์แฮ่งกลับมาไอคือเก่าจ้ะพี่น้อง กินยาแก้ไอ 3 มื้อแล้วบ่เซา <coughs> กินน้ำเย็นอีก กินชาเขียวอีก <coughs> เฮ้ย เห็นรองเท้า เห็นเสื้อผ้าแล้วก็คิดฮอดบ้านจ้ะพี่น้อง เสื้อผ้ากับรองเท้าแอดมินหลายแฮงจ้ะ <laughs> เสื้อผ้าสองตู้พู้น รองเท้าอีก คันแม่นมีรถส่วนตัวคือสิล้นจ้ะพี่น้อง เสื้อผ้ากับรองเท้าหลายแฮง พี่ปั๊บเห็นพี่อังเปาลงรูปอยู่ร้านไอศกรีมไม่ใช่เหรอ
ตรงไหนคะ
ร้านไอศ มันไม่ใช่ชั้นนู่นเหรอ 2 3 นู่นเหรอ นี่มันชั้นล่างด้วยนี่ ชั้น G ด้วยนี่ ถามครูเอนี่อยู่ชั้นไหน อันนั้นมันทางออกแล้ว ถามครูว่าอยู่ชั้นไหนแค่นั้นแหละ ร้านไอศกรีมอะ <coughs> โอ้ย ไปแล้วจ้ะ พากันไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่ปั๊บไปซื้อเสื้อก่อนนั่นน่ะ <coughs> บ่ไปนำจ้ะพี่น้อง พากันออกทางนั้น สงสัยร้านไอศกรีมอยู่ชั้นใดบุ <coughs> แอดมินสิไปซื้อเสื้อเนาะจ้ะ เลย <coughs> ปล่อยเด็กๆ ไปหาพี่อังเปา <coughs> อัดวิดีโอเห็นร้านแบรนด์จั่งซี้บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง <coughs> กะเห็นคลิปพ่อกานต์ชัยกับแม่ติ่งกับพ่อยงยุทธมาห้างเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนั้นแอดมินก็อยู่ห้างแต่โดนแล้ว แต่ว่าบ่เห็นเพิ่นย่างผ่านสตาร์บัค ก็เลยบ่ได้ย่างหาเพิ่น แล้วก็ตามด้วยพี่อังเปา ครูเอ แล้วก็ตามด้วยลูกๆ ปลาลูกคอกจ้ะ บ่ทันได้เห็นทีมงานคนอื่นอยู่ เห็นเขาเจ้านอน <coughs> โอ้ย แฮ่งถืกแอร์ แฮ่งอยาก แฮ่งไอจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแหน่น้อจ้ะพี่น้อง ขอบตาดำยามมื้อคืนบ่พอ มื้อนี้ตั้งแต่ 9 โมงมานี่ขอบตาดำอีกบ่น้อจ้า <laughs> แอดมินนั่งในสตาร์บัค แอดมินก็บ่ได้เฮ็ดหยังเดะล่ะ <laughs> เบิ่งจบแบบบ่เท่จ้ะ ม่วนหลายจ้ะพี่น้อง อินนำ แอดมินบ่ได้มักคำใดเลยนอกจาก ขี้ใหม่หมาหอม ป๊าด อ้ายเพชรสหรัฐเลาคิดได้จั่งใดเนาะจ้ะ คำนี้เป็นคำที่แบบว่า เป็นคำ ถ้าเป็นสมัยโบราณเพิ่นก็สิเอาคำนี้มาเปรียบเทียบเนาะจ้ะ หมามันดมแต่ขี้ใหม่ประมาณนั้นนะจ้ะ <laughs> ขี้เก่ามันก็บ่ไปดมอิหยังจั่งซี้นะ แอดมินมักแรงจ้ะคำนี้ สุดยอดอยู่แล้วจ้ะ ปลายปากกาอ้ายเพชรสหรัฐ มีแต่คำแบบคนบ่ค่อยใช้กันเนาะจ้ะพี่น้อง <coughs> กะแอดมินก็ฝากแหน่เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ขอให้ได้ 2 ล้านวิวเนาะจ้ะ แล้วก็แอดมินฝากบัตร 3 มื้อสุดท้ายเนาะจ้ะ 27 ก็คือมื้อนี้เนาะจ้ะ 28 29 ในราคา 180 บาท ฝากพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงคนใดที่บ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามา แอดมินก็ฝากแหน่เนาะจ้ะ 3 มื้อสุดท้าย กะคลิปนี้แอดมินก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ แอดมินย่างมาฮอด <coughs> ร้านเสื้อแล้ว ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง <coughs> ที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้ะ